สวัสดีค่ะวันนี้แขนน้ำหวานเจ็บอยู่
หวานไม่คิดอยากน้ำหวาน
วันนี้ น้องน้ำหวานเนี่ย ไม่มาทำอะไรนะแต่วันนี้น้ำหวานมาโชว์เจ็บแขนน้ำหวานเจ็บแขนอยู่นะคุณผู้ชม ตอนนี้หวานหิวอยากกินเฟรนช์ฟรายมากเลย นี่ก็มีผงเฟรนช์ฟรายอยู่ <laughs> โอเค แม่คะ หวานอยากกินเฟรนช์ฟรายค่ะ
ไม่ไปหรอ
ใช่ค่ะ
กินเหรอลูก
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ทอดให้นะ
ค่ะ
โอเค รอแป๊บนึง
เดี๋ยวคุณผู้ชมเรามีรสหลายรสมากเลยคุณผู้ชมเลือกให้หน่อยได้ไหม รสอะไรบ้าง
อะไรอ่ะ ไก่ชิป้องอ่ะ นี่คือรสสาหร่ายนะ นี่คือรสเนยไก่เค็ม
ตอนนี้วันนี้น้องนุ่นหวานเนี่ยอยากกินเฟรนช์ฟรายมากเลย วันนี้น้องนุ่นหวานเนี่ยก็จะมาเฟรนช์ฟราย โอเค
เอาอวดหรือยังคะนี่ นี่ มีหลายรสมาก มีกี่รสคะนี่
โอ้นับกันนะหนึ่งสอง
กี่รสคะ
เก้า เดี๋ยวนับ
เก้ารส
หนึ่งสอง
ถูกต้องไหมคะ
ตรุกรู ต่อจากคลิปแล้วนะ อันนี้คือเราเอามาสองรสเพราะว่าเราจะทำรสบาร์บีคิวกับ
ขวดเป็นไฟอุ้ย ขวดเป็นไฟก่อน ขวดเฟรนช์ฟรายค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผสม
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องหวานจะเขย่าให้ดูนะคะเขย่า มือมันอ่ะ
เอาข้างเดียวหรือเอาข้างเดียว
ก็มือข้าง ข้างนี้มันอ่ะ
พลิกอย่างนี้ก็ได้
เฮ้ยลอง
ลองดู
คุณผู้ชมค่ะเรามาเทสกันค่ะ ว้าว กินชิ้นหนึ่งนะ
ลองชิม ลองชิมดูค่ะ
ชิ้นเล็กๆ เดี๋ยวน้องหวานจะชิมให้ดูนะคะ
ฟังเสียงหน่อย
อืมอร่อย อร่อย ปัง อันหนึ่งรสบาร์บีคิว ไปเป็นรสบาร์บีคิวนะคะ น้องหวานจะมาใช้กันนะคะ เอาเสร็จแล้วค่ะเทเลยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวน้ำหวานจะมาชิมรสบาร์บีคิวกันค่ะ อืม อร่อย ใครชอบคลิปทำเฟรนช์ฟรายกับน้ำหวานก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย กดไม่ว่า บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวปิดให้ดูก่อน ได้ เอาเฟรนช์ฟรายปิดกล้องเลยเป๊ะ